นอกเรื่องนอกราวกันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็เอาใจคนที่รักสัตว์เลี้ยงนะครับ โดยเฉพาะเจ้าลูกสุนัข ซึ่งปัญหาของสุนัขที่เกิดใหม่นะครับ โดยเฉพาะสุนัขที่เกิดอยู่ตามพื้นดินนะครับ ก็จะมีปัญหาเรื่องของหมัดแดงนะครับ กัดกินตัวของลูกสุนัขเนี่ยเป็นจำนวนมาก ซึ่งทำให้เจ้าลูกสุนัขเนี่ยมีร่างกายที่ไม่สมบูรณ์นะครับสำหรับวิธีกำจัดหมัดแดงที่ขึ้นตามตัวลูกสุนัขของผมก็คือใช้ยาหม่องนะครับ ยาหม่องที่เราเอาไว้ทาเวลาปวดเมื่อยหรือว่าฟกช้ำดำเขียวหรือว่าแมลงสัตว์กัดต่อยนี่แหละนะครับ เอามาทา เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไร เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก็เอายาหม่องมาทาให้ทั่วตัวของเจ้าลูกสุนัขนะครับ เราก็ทาไปเรื่อยๆนะครับ ทาให้ทั่วทุกบริเวณเลยนะครับ เพราะว่าเจ้าหมัดแดงเนี่ยมันจะชอบแอบชอบซ่อนอยู่ตามสถานที่ต่างๆนะครับ แต่เมื่อมันถูกยาหม่องแล้ว ก็คือยาหม่องเนี่ยมันจะทำให้มีอาการแสบร้อนนะครับ เจ้าหมัดแดงนี่ก็จะตายแล้วก็ถ้าไม่ตายก็จะหนีออกมานะครับ เดี๋ยวเราไปดูผลนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับว่ามีหมัดแดงออกมาเป็นจำนวนมากเลยนะครับ ซึ่งเจ้าหมัดเหล่านี้นะครับ บางตัวก็ตายบางตัวก็ไม่ตายนะครับ ซึ่งยาหม่องนี้นะครับมันไม่เป็นอันตรายลูกสุนัขนะครับ แล้วก็ไม่ไม่เป็นอันตรายต่อตัวคนส่วนการทานะครับควรที่จะทา สองสาม วันหนึ่งครั้งนะครับ เพราะว่าถ้าลูกสุนัขยังอยู่บนดินอยู่เจ้าหมัดแดงตัวนี้ก็จะกลับมาอีกนะครับ นี่ก็เป็นวิธีการกำจัดหมัดแดงของผมนะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านะครับจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับผู้ที่ชื่นชอบสัตว์เลี้ยงโดยเฉพาะเจ้าตัวสุนัขนี้นะครับ ก็นอกเรื่องนอกราวกันมาเยอะแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ